สวัสดีค่ะครูต่ายนะคะ วันนี้ต่ายจะพามาชมออฟฟิศของไอทีแม่บ้านนะคะ เดี๋ยวเราตามไปดูบรรยากาศข้างในกันเลยค่ะค่ะนี่ก็เป็นบรรยากาศของห้องเรียนนะคะ เป็นห้องแรกห้องนี้ครูต่ายเป็นคนสอนเองนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูห้องอีกห้องหนึ่งของ ครูเจนะคะ เดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะนี่ก็เป็นห้องของครูเจนะคะ ตอนนี้ครูเจกำลังสอนอยู่นะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กับพี่ตุ๊กกี้นะคะ เดี๋ยวพี่ตุ๊กกี้จะมาแนะนำ คอร์สนะคะ คอร์ส1 ถึง 4ว่ามีคอร์สอะไรบ้างนะคะพี่ตุ๊กกี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ คอร์สหนึ่งนะคะก็คือ Facebook Marketing ค่ะ แต่ว่าเป็นการโปรโมทธุรกิจผ่านระบบ Facebook โดยไม่ซื้อ ad นะคะ ก็คือการโปรโมทแบบฟรีนะคะ คอร์สหนึ่ง แล้ว ส่วนคอร์สสองนะคะก็คือ Blog Marketing ค่ะ อันนี้เป็นการ เขียนคอนเทนต์นะคะ ก็คือเว็บไซต์ฟรี ใน Google ที่เราสามารถเขียนเองได้แล้วก็อัปเดตใหม่ได้ทุกวันนะคะ ส่วนคอร์ส3นะคะก็คือ แฟนเพจ ฟรีเว็บไซต์ อันนี้จะเป็นการ ผูกระบบนะคะเพจกับสื่อ โซเชียลมีเดียนะคะ ก็คือเพิ่มหน้าแถบต่างๆขึ้นมาอีกประมาณ 5 หน้า คือเปลี่ยนเพจธรรมดาให้เป็นเว็บไซต์นั่นเองนะคะ ส่วนคอร์ส4เนี่ยเป็นคอร์ส ประหยัดเวลาแล้วก็ประหยัดแรงนะคะ
คอร์สประหยัด
ก็คือตัวนี้จะใช้ เว็บบอร์ด เข้ามาช่วยก็คือการโพสต์เว็บบอร์ดนั่นเองนะคะ แต่ว่า
ซึ่งมีเว็บบอร์ดมาช่วยด้วย
คนที่เรียนคอร์สนี้ได้ต้องผ่านคอร์ส1 2 3มาก่อนนะคะ แค่นี้ค่ะ อันนี้คอร์สคุณต่าย
โอเค เดี๋ยวมาที่คอร์สของต่ายบ้างนะคะ มี6คอร์สนะคะ
ต่อเลย
คอร์สที่5นะคะ ครูต่ายเป็นคนสอนเองนะ คอร์ส ไลน์ Ad Marketing คอร์สนี้สอนตั้งแต่การติดตั้งการสมัคร ไลน์ Ad เลยนะคะ การ broadcast นะคะ การทำโปรโมชั่นต่างๆ คูปอง การจับสลากนะคะ หรือว่าบัตรสะสมแต้มนะคะ ฟังก์ชันใหม่ๆที่เพิ่มเข้ามาต่ายเอามาสอนหมดเลยนะคะ ในคอร์สนี้ มีอะไรให้เล่นกันสนุกๆเยอะแยะเลย คอร์สนี้เป็นคอร์สที่ขายดีที่สุดแล้วนะคะ ของต่ายนะคะ คน นักเรียนนะคะนิยมเรียนกันมากเลยนะคะ ต่อไปนะคะ คอร์สการทำเว็บไซต์นะโดยใช้ WordPress นะคะ คอร์สนี้เรียน2วันนะคะ2วันจบนี้นะคะ ได้เว็บไซต์กลับไปที่บ้านทันทีเลยนะคะ ต่อไปคอร์สที่7นะคะ การตัดต่อวิดีโอและการทำ YouTube Marketing นะคะ part แรกก็จะเป็นการถ่ายวิดีโอแล้วก็ตัดต่อวิดีโอนะคะ part ที่2จะเป็นการอัปโหลดวิดีโอขึ้น YouTube แล้วก็การปรับแต่งค่านะคะ ยังมีโบนัสแถมมานะคะ การเปิดรับรายได้จาก YouTube นะคะเดี๋ยวบอกไว้แค่นี้นะคะ ต่อไปคอร์สที่8นะคะ เจาะลึกการลงโฆษณา Facebook สำหรับใครที่ลงโฆษณาไม่เป็นหรือว่าเคยไปจ้างเขาลงโฆษณาแพงๆมานะคะ คอร์สนี้แต่ก็จะสอนวิธีการลงโฆษณาให้นะคะ ทุกขั้นตอนเลยนะคะ ต่อไปนะคะคอร์สที่9นะคะการตัดต่อและตกแต่งภาพด้วยโปรแกรม Photoshop นะคะสำหรับใครที่มีสินค้านะคะ อยากจะตกแต่งรูปภาพสวยๆเพื่อเอาไป อัปโหลดในเว็บไซต์หรือว่าแฟนเพจของตัวเองนะคะสำหรับการโปรโมทนะคอร์สนี้แต่ก็สอนให้นะคะสำหรับพร้อมเอาไปโปรโมทได้เลย ค่ะสำหรับคอร์สสุดท้ายนะคะคอร์สที่10คอมพิวเตอร์เบื้องต้นนะคะใครที่ไม่มีพื้นฐานคอมพิวเตอร์หรือว่าเพิ่งจะเริ่มใช้คอมพิวเตอร์นะคะมาเรียนรู้กับต่ายได้ต่ายสอนตั้งแต่การปิดเปิดเครื่องคอมพิวเตอร์การใช้งานคอมพิวเตอร์เบื้องต้นจนถึงการสมัครอีเมลรับส่งอีเมลจนถึงการสมัคร Facebook นะคะและการใช้งาน Facebook เบื้องต้นนะคะฝากไว้10คอร์สนะคะในอนาคตจะมีเปิดเพิ่มเยอะกว่านี้อีกนะคะเดี๋ยวเราติดตามกัน สำหรับวันนี้นะคะครูต่ายแว่นแล้วก็พี่ตุ๊กกี้นะคะลาไปก่อนนะคะถ้าสนใจเรียนนะคะก็ติดต่อตามเบอร์ที่ขึ้นด้านล่างนี้ได้เลย โอเคค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมนะคะสวัสดีค่ะ